สวัสดีครับ ผมเต้ยจาก พี วัน นะครับ วันนี้ผมมี จอ Android ตรงรุ่น ISUZU D-MAX All New นะครับ ปี สิบสอง ถึงปีสิบเก้านะครับ
การประชุมของคณะกรรมาธิการกิจการเพื่อติดตามกรณีสำนักงานสังคมไปลงทุนในภาระการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โรงแรมศรีพันวา
การใช้งานเบื้องต้นนะครับมาเช็คสเปคที่ตั้งค่า และเลื่อนลงไปเข้าที่ระบบนะครับ
โดยมีการเชิญตัวแทนจากกระทรวงแรงงาน
เลื่อนลงไป
สำนักงานประกันสังคม
เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ
กรมที่ดิน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตเข้าร่วม
ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชันเก้า ซี พียูสี่ core แรมสองรอมสามสิบสอง นะครับ
ขณะเดียวกันสูงและความเสี่ยงปกติ
สำหรับรถรุ่นนี้นะครับมีปุ่มกด
โดยผู้ร้องได้ขอให้กรรมาธิการตรวจสอบสอบไม่
ที่พวงมาลัยนะครับ
ผลการสอบถามเบื้องต้นใน
ก็ยังสามารถควบคุมได้ทุกปุ่ม
คือราคาของที่ดินแรมเป็นหลังๆเข้าข่ายต้องขออนุญาตจัดสรรที่ดินหรือไม่
สำหรับตัวนี้นะครับ ยังสามารถใช้งานร่วมกับกล้องถอยหลังได้นะครับ
ใช้วิธีการใด สอบถามพบเป็นเจ้าของคนเดียวกันนั้น มีเจตนาหลีกเลี่ยงกฎหมายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ โดยกรมที่ดิน เนื่องจากรายลงทุนของกองทุนมีประมาณ
วิธ
สามพันล้านบาท
ีพักหน้าจอขนาด
ทำให้อีกหนึ่งพัน ล้านบาทต้องกู้มา
ขับรถ
ซึ่งกรรมาธิการจะติดตามต่อไปประมาณ
ตอนกลางคืนนะครับ
สองจุดหนึ่งล้านล้านบาท
ปัดหน้าจอลงมานะครับ
ร้อยละสี่สิบของเงินถูกนำไปลงทุนในธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูง
แล้วจิ้มไปที่ตรงรูปพระอาทิตย์นะครับ ครับผมเสียงก็ยังอยู่นะครับ
ซึ่งกรรมาธิการได้สอบถามกรณีการขณะที่ผลตอบแทนของกองทุนตลอดห้าปีที่ผ่านมา
ครับวิธีเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ
ตัวแทนจากกองทุนชี้แจงว่า
เครือข่ายมือถือหรืออินเทอร์เน็ต
มีทั้งขาดทุนและกำไร แต่ประมาณการจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด
เข้า Wi-Fi
สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะติดลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กรรมาธิการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าหน้าที่กองทุนอาจ
ครับวิธีแบ่งหน้าจอนะครับ เข้าไปที่แอปใดแอปหนึ่งก่อนนะครับ
ภาของประชาชน
กดตรงนี้นะครับ
หนึ่งในภารกิจสำคัญของวุฒิสภา
กดค้างนะครับผม แล้วก็เลือกแอปสักแอปหนึ่งนะครับ
พี่น้องประชาชนเยาวชนที่รักทุกท่าน กระผมพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาหน้าที่
สำหรับตัวจอ Android ตรงรุ่น ISUZU D-Max All New ปีสองพันสิบสองถึงสองพันสิบการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ของวุฒิ เรียนรู้ข้อเสนอแนะของพี่น้องประชาชนมีความเป็นกัลยาณมิตรประชาชนไปดำเนินการให้เกิดประโยชน์และความ
ติดต่อได้ที่พีวันทุกสาขานะครับ สำหรับวันนี้เต้ยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปด้วยมิตรไมตรีในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร